นะครับ หมอประเมินถ้าตรวจร่างกายไม่เจอ ascites แต่ imaging อ่าน อันนี้คือเป็น mild ascites salt restriction อย่างเดียวพอนะครับ ถ้าตรวจร่างกายมี shifting dullness นะท้องโตๆหน่อยนะครับ หมอ add diuretics นะ of choice ก็คือ spironolactone นะ ถ้าเกิด tense ascites นะโยมาเลยนะ ท้อง เก้า เดือนแบบนี้ diuretics ของหมอเนี่ยกว่าจะออกฤทธิ์อีก สอง สัปดาห์ข้างหน้าคนไข้เขารอหมอไม่ไหวหรอกนะครับทำ large volume paracentesis ให้คนไข้ก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมให้ albumin supplement เพื่อป้องกันไม่ให้เกิด post paracentesis dis circulatory dysfunction นะครับ ในรายที่เป็น refractory แล้วนะครับ consider เรื่องของ TIPS shunt หรือว่า liver transplantation นะ เอ เอส บี พี เมื่อหมอสงสัย เอ เอส บี พี หมอก็เจาะใช่ไหมครับ เจาะออกมาแล้วถ้าเซลล์มันน้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ เอ เอ็น ซี น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ แต่ culture ดันขึ้นนะครับ อันนี้เราเรียกว่า monomicrobial non-neutrocytic bacterial ascites กลุ่มนี้ไม่ treat นะครับ ไม่ treat ไม่ต้องให้ antibiotic นะ ส่วนใหญ่เป็น contamination นะจากมือหมอนั่นแหละ E. coli นะครับ ดังนั้น repeat tapping ซ้ำนะเพื่อ confirm นะส่ง cell count cell diff แล้วก็ culture ไปใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิด เอ เอ็น ซี หมอมากกว่า สองร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ culture ไม่ขึ้นนะ กลุ่มนี้รักษาเหมือนกับ เอ เอส บี พี ได้เลยนะ การรักษาก็ให้ antibiotic นะ cover เชื้อในกลุ่มของ Enterobacteriaceae นะครับ ไม่ควรให้aminoglycoside ถูกไหมเพราะเราบอกไปแล้วว่าโพสแบบนี้ไตก็จะวายอยู่แล้ว จะเกิด hepatorenal syndrome อยู่แล้วนะครับนะบางรายหมออาจจะพิจารณาให้เป็น oral antibiotic ได้นะแต่ต้องเป็น เอ เอส บี พี ประเภท ดี หนึ่ง ดี หนึ่ง ประเภท หนึ่ง เลยอะนะ คือไม่มี จี ไอ bleed ไม่ช็อก ไม่ enceph ไตไม่วาย หมออาจจะให้เป็น oral oral antibiotic ได้ แต่ให้แล้วต้องนัดมา follow up นะครับนะถ้าเกิดว่าคนไข้เป็น เอ เอส บี พี ที่รุนแรงพอสมควรคำว่ารุนแรงพอสมควรคืออะไร คือไตเริ่มไม่ดีละ หรือคนไข้เริ่มเหลือง หรือเดิมเขา cirrhosis เขาเป็นมากอยู่แล้ว กลุ่มนี้โหงวเฮ้งแบบนี้เกิด hepatorenal syndrome แน่ๆ หมอให้อัลบูมินร่วมด้วยเสมอนะครับ antibiotic อย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องให้อัลบูมินร่วมด้วยเสมอนะเพื่อลดนะ hepatorenal syndrome แล้วก็ลด mortality นะครับ รักษาหายแล้วนะตอนจะกลับบ้าน เรามี prophylaxis ไหมนะครับ หมอให้ได้นะถ้าเกิดคนไข้มีplan ของ long term liver transplantation แต่ในบ้านเราส่วนใหญ่ไม่ใช่แบบนั้นนะครับดังนั้นถ้าเกิดหมอให้ norfloxacin คนไข้กลับไปกินที่บ้าน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนไข้จะมาด้วย recurrent เอ เอส บี พี จากเชื้อที่ดื้อยานะครับ primary prophylaxis ล่ะมีไหมคนไข้ไม่เคยเกิด เอ เอส บี พี เลย เรามี predictor ตัวไหนที่บอกหรือเปล่าว่าคนไข้จะเกิดนะครับ ในปัจจุบันเราก็ practice กันอยู่กลุ่มเดียวก็คือคนไข้ที่มาด้วย upper จี ไอ bleeding ถูกไหมแล้วหมอให้ ceftriaxone ก่อนไปส่องกล้องหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย short course อันนี้เนี่ยให้แล้วได้ benefit นะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องของเชื้อดื้อยาเพราะหมอให้แค่ระยะสั้นๆนะครับ Hepatorenal syndrome อันนี้คือ criteria ในการวินิจฉัยโรค ง่ายๆ ก็คือ by exclusion ถูกไหมหมอส่ง U A หมอส่ง ultrasound นะครับหมอ rule out shock เพื่อ exclude เหตุอื่นๆ ของ renal failure ให้หมดนะครับ ท้ายที่สุดแล้วหมอต้อง rule out เรื่องของ pre-renal จากเหตุอื่นร่วมด้วยเสมอใช่ไหมครับ ดังนั้นเราต้องทำ fluid challenge ด้วยการให้อัลบูมินถูกไหมถ้าเกิดหมอให้อัลบูมินแล้ว คนไข้ไม่ response ก็แสดงว่าคนนี้น่าจะเป็น pre-renal จาก hepatorenal syndrome นั้นหมอก็ต้องให้ specific treatment นะครับ ในปัจจุบันก็เป็น terlipressin ร่วมกับอัลบูมินนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น hepatorenal syndrome type ทู type ทู หมายความว่าการทำงานของไตเขาแย่ลงตาม natural history ของโรค ดังนั้นก็คือจะเป็น O P D setting ไม่ใช่ I P D setting ละนะเช่นคนไข้มา follow up ในคลินิกนะเดือนครั้งนี้ได้ หนึ่งจุดห้า อีก หก เดือนถัดมาขึ้นเป็น หนึ่งจุดแปด อะไรเงี้ยนะครับสิ้นปีขึ้นมาเป็น สอง กว่า อันนี้คือ type ทู hepatorenal syndrome ถ้าในกลุ่มเหล่านี้ไม่มี treatment ที่ได้ผลยกเว้นเรื่องของ liver transplantation นะ Hepatorenal syndrome มี prevention ไหมนะครับอย่างที่หมอรู้เหตุที่ทำให้เกิด hepatorenal syndrome หลักๆ คือ S B P ถูกไหมนั้นอะไรที่ป้องกัน S B P ได้ก็มักจะป้องกัน hepatorenal syndrome ได้นะรวมทั้งคนไข้ที่เป็น severe alcoholic hepatitis ที่เราพูดไปตั้งแต่ต้นน่ะการให้ pentoxifylline ที่มันลดอัตราการตายเนี่ยมันลดเพราะว่ามันลด hepatorenal syndrome นะ H P S กับ P P H T นะย่อกันจนไม่รู้ว่าชื่อเต็มคืออะไรนะ hepatopulmonary syndrome กลไกมันเกิดจากการที่มันมี shunt ถูกไหมครับ ดังนั้นคนไข้ก็จะมี orthodeoxia นะตรวจร่างกายมี clubbing นะครับหรือมี spider nevi นะ chest X-ray จะปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดหมอไปทำ lung function test ก็จะมี decrease ของ D L C O ถ้าเป็นกลุ่มนี้นะการเปลี่ยนตับช่วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น pulmonary hypertension เปลี่ยนตับหมอไม่ช่วยนะครับ เปลี่ยนตับหมอไม่ช่วยนะ ตรวจร่างกายก็เหมือนกับ pulmonary hypertension ทั่วไปนะหมอ exclude ทุกสาเหตุแล้วมาสรุปว่าเป็นจากตับแข็งถ้าเกิดคนไข้มี advanced cirrhosis นะ hepatic encephalopathy นะครับ การรักษาคือหาเหตุนะครับ เหตุที่ common คือสีแดงนะหมออย่าดีใจว่าคนไข้เจอแล้วท้องผูกนะแล้วหมอก็ให้ยาระบายไปกินนะครับ ส่วนใหญ่พวกนั้นมันเป็น minor นะ มันเป็นตัวเสริมอะเป็นเหมือนเป็นตัวประกอบอะนะ หมอยังไม่เจอผู้ร้ายเลย หมอเห็นตัวประกอบ หมอก็ treat ตัวประกอบแล้วนะครับ ดังนั้นต้องเจอ factor ที่มันแรงๆนะครับที่มากระตุ้นและทำให้คนไข้เขาแย่ลงนะ ที่เราเจอบ่อยๆก็คือ infection โดยเฉพาะ S B P นะ หรือหมอให้ diuretic เยอะเกินไปจนคนไข้มี hypovolemia มี hypokalemia หรือมี renal failure เกิดขึ้น หรือคนไข้ที่มี จี ไอ bleeding นะครับนะ hepatic encephalopathy เราเชื่อว่าเกิดจากแอมโมเนียเป็นหลักใช่ไหมตับ detoxify แอมโมเนียไม่ได้ หรือมี shunt เกิดขึ้นแอมโมเนียก็เลย shunt ผ่าน liver เข้าสู่ systemic circulation โดยตรง แล้วก็มีผลต่อ brain ถูกไหมครับ ดังนั้นยาในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นยาที่ target เรื่องของแอมโมเนียเป็นหลักนะครับนะถ้าเกิดหมอให้ lactulose หรือให้ oral antibiotic ตัวที่มีคู่มั่นที่สุดก็คือ rifaximin ซึ่งในบ้านเรายังไม่มีใช้นะครับ มันก็จะไป attack โดยลดแอมโมเนีย load ที่ จี ไอ tract ถูกไหมครับนะ L-ornithine aspartate นะครับมีใช้แล้วนะแต่มีแบบเป็นเป็นหายหายเนาะนะศิริราชก็จะขาดแคลนอยู่เรื่อยๆนะครับตัวนี้มันเป็น ornithine กับ aspartate เนี่ยเป็น amino acid ที่อยู่ใน Krebs cycle นะครับแล้วก็ทำให้อยู่ใน urea cycle แล้วก็ทำให้ urea cycle เนี่ยมันมันทำงานได้ดี มันก็จะเปลี่ยนแอมโมเนียไปเป็นยูเรียแล้วก็เป็นกลูตามีนก็จะขับออกทางไตได้ดีขึ้น ก็เป็นการลด ammonium load นะครับในอนาคตเราอาจจะมียากลุ่มใหม่ๆ เข้ามาใช้นะครับนะอีกอันหนึ่งที่หมอควรจะต้องรู้คือคนไข้ cirrhosis เนี่ยแล้วหมอเผลอไปให้benzodiazepine โดยเฉพาะ ไอ วี form เช่นจะใส่ tube นะครับแล้วหมอก็ให้ benzodiazepine คนไข้ก็จะซึมกระทือไปเลยถูกไหมแล้วก็ไม่ตื่นนะครับหมอก็ไม่รู้ว่าซึมจากยาหรือซึมจาก encephalopathy นะครับดังนั้นกลุ่มนี้หมอให้flumazenil นะครับคนไข้ก็จะตื่นขึ้นถ้าเกิดว่าเป็นจากตัว benzodiazepine นะครับเรื่องสุดท้ายละคือ เอช ซี ซี นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในบ้านเราคือ Hep B นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือ Hep C เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์คือเหล้านะครับดังนั้นเหตุเนี่ยก็เกิด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ละนะครับที่เหลือก็จะเป็นสาเหตุอย่างอื่นนะดังนั้นในบ้านเรา เอช ซี ซี ก็จะมาหาเราด้วยหน้าตา สาม แบบใช่ไหมหนึ่งคือมากับ cirrhosis ก็เป็นเหตุใหญ่นะครับอันที่ สอง คือไม่มี cirrhosis แล้วเกิด เอช ซี ซี นะก็ได้แก่คนไข้ที่เป็นไวรัส B หรือว่าสาเหตุจากอะฟลาท็อกซินกับอันที่ สาม คือคนไข้มี hepatic adenoma ที่ก้อนใหญ่แล้วมี malignant transformation นะครับนั้นเราแนะนำให้ surveillance เมื่อไหร่นะครับหนึ่งคืออัลตราซาวด์ทุก หก เดือนในคนไข้ที่เป็น cirrhosis ทุกเคสจริงไหมไม่จริง ถ้าคนไข้เป็น decompensated cirrhosis แล้วนะเหลืองแบบ Child C แล้วแล้วไม่มี liver transplantation เนี่ยคนไข้ไม่ได้ประโยชน์จากการทำ ultrasound surveillance หรอกถูกไหมหมอนัดซาวหกเดือนข้างหน้าคนไข้จะมาทำหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะอาจจะได้ไปวัดก่อนนะอันที่สองเรา surveillance ในคนไข้ที่ยังไม่เกิด cirrhosis นะครับแนะนำให้ทำถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าคนไข้เป็นไวรัส B นะครับเพราะอย่างเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าไวรัส B บางคนเกิด เอช ซี ซี โดยที่ไม่ผ่านกลไกของ cirrhosis ถูกไหมครับดังนั้นคนไหนล่ะที่จะเกิดนะครับก็คือคนที่อายุเยอะนะถ้าผู้ชายก็ สี่สิบ ขึ้นไป ผู้หญิง ห้าสิบ ขึ้นไปหมอ surveillance ได้เลยไม่ต้องรอให้เขาเกิด cirrhosis ก่อนนะครับหรือหมอซักได้ว่าเนี่ยพี่น้องเป็น เอช ซี ซี ตั้งหลายคนถ้าอย่างนี้หมอเริ่ม surveillance เลยนะครับนะไม่ต้องรอนะครับอันที่ สาม คือ chronic hepatitis C ในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ก่อน treat เขาจะมี biopsy เกือบทุกรายใช่ไหมครับนั้นบางรายถ้าเกิดว่าเขาอ่านแล้วเป็น เอฟ สาม fibrosis เอฟ สาม นี่คือยังไม่ถึงกับเป็นเป็น cirrhosis ถูกไหมเป็น cirrhosis นี่เป็น เอฟ สี่ นั้นถ้าเกิดมี เอฟ สาม เนี่ยก็เริ่มที่จะ surveillance ได้ละเพราะว่ากลุ่มนี้ก็มี risk ในการเกิด เอช ซี ซี เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นพอหมอ surveillance ไปแล้วนะครับถ้าอัลตราซาวด์เขาอ่านออกมาแทงกักมีจุดเล็กๆเต็มตับน้อยกว่าหนึ่งเซนหมอไม่ต้องตกใจ อันนั้นส่วนใหญ่เป็น regenerative nodule นะครับไม่ต้องรีบไปทำ ซี ที หรือ เอ็ม อาร์ ไอ เพราะทำแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์ เอ็ม อาร์ ไอ ก็แยกไม่ได้อยู่ดี biopsy หมอก็จิ้มไม่โดนหรอกก้อนเล็กกว่าหนึ่งเซนนะครับดังนั้นหมอ follow up ทุก สาม เดือน ถ้าเมื่อไหร่มันโตขึ้นมันใหญ่ขึ้น หมอค่อยไปทำ imaging นะครับ หมอจะทำ ซี ที scan หรือทำ เอ็ม อาร์ ไอ ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าทำออกมาแล้วมันมี typical finding นะ คือเห็นว่ามันมี arterial enhancement ร่วมกับมี wash out ใน portovenous phase หมอให้การวินิจฉัยได้เลยนะครับ ไม่ต้อง biopsy นะ onco ส่งมาก็บอกว่าไม่ต้อง biopsy นะ ทั่วโลกวินิจฉัยแล้วนะ ยกเว้นว่า onco ท่านนั้นจะยืนยันนะครับนะ ถ้าเกิดว่า imaging ไม่ typical นะครับ อันนี้แหละเราต้องยืมมือและหมอจะต้องทำ biopsy เอง หรือว่าปรึกษาทางทางรังสีช่วยทำ biopsy ให้ อันนี้คือลักษณะ typical finding นะครับ arterial phase หมอเห็นก้อนขาวขึ้น portovenous phase มีการ wash out ออกไป นี่คือ typical ของ เอช ซี ซี แต่ลักษณะแบบนี้ต้องอยู่บน cirrhotic liver หรือ non cirrhotic liver ที่เป็นไวรัส B เท่านั้นนะ เพราะถ้าเกิดหมอเอาลักษณะแบบนี้ไปใช้ในคนไข้ที่ไม่มี risk factor เนี่ย มันวินิจฉัยไม่ได้ มันอาจจะเป็นโรคอย่างอื่น เป็นก้อนอย่างอื่นได้เยอะแยะนะครับดังนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าคนไข้เนี่ยมันมี predictive positive value เนี่ยเท่าไหร่ ถูกไหมดังนั้นหมอจะใช้กฎเนี้ย sensitivity เก้าสิบ spec เก้าสิบห้าเนี่ยก็คือต้องมัน on cirrhotic liver หรือว่าเป็น liver ของคนไข้ที่เป็นไวรัส B นะวินิจฉัยได้แล้วให้การรักษานะครับ ถ้าก้อนเล็กตับดี หมอพิจารณา curative treatment ก่อนนะ surgery ablation นะครับนะถ้าเกิดว่าหลายก้อนนะก้อนใหญ่นะครับก็พิจารณา TACE นะแต่ถ้าเกิดว่ามี invade portal vein แล้ว TACE ไม่ได้ละนะเพราะคนไข้จะมีโอกาสเกิด decompensation สูง หมอก็พิจารณา sorafenib นะถ้าคนไข้มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนไข้มาหาเราช้าไปแล้วนะมี distant metastasis ไปแล้ว หรือว่าการทำงานของตับเขาแย่แล้วเนี่ยหมอไม่มีอะไรที่จะ offer ให้แล้วก็ได้แต่ supportive treatment นะครับ โอเค สิบสอง ยี่สิบเก้า นะ ก็หวังว่าสิ่งที่คุณหมอฟังมา